ไม่น่าเชื่อตั้งแต่บอกเลข ถูกมา เมื่อปีที่แล้วเลข ประมาณเดือนเมษาออกบอกเลข ห้าแปดหนึ่งเก้าสี่สอง ออกหกสี่สองปีที่แล้ว แล้วก็ออกได้ได้เลข สามออกศูนย์สาม แล้วก็เลขสองสองออกหนึ่งสองถูกสองสามงวดติดกัน แล้วก็เลขที่ ออกหนึ่งศูนย์หก สองเที่ยวก็ฝันว่าซื้อช้างพันห้าร้อยบาทก็ ออกหนึ่งศูนย์หกเฉียดแต้มเดียว เลขออมสินออก บอก ถูกแล้วออกบอกสามตัวหนึ่งสี่เก้า ใครดูในสถิติเลยได้ว่าเป็นความจริงให้ แล้วก็ ดูเลขในเตา เลขห้าเก้าก็ออกถูก เมื่อออกแปดเจ็ดสามก็ซื้อเอง ตัวเต็งตัวเกือบสามร้อยแต่มาเปลี่ยนคืนเป็นเจ็ดแปดสามก็ถูก ไม่คิดว่าจะฝันแม่นอย่างไรอย่างนี้ ตั้งแต่ฝัน หลวงพ่อก็ฝัน ว่า จะให้โชคให้ลาภให้ตั้งจิตขอ อยากจะออก YouTube ออกแล้วปีหนึ่งก็คนก็ดูเป็นพันคนแต่ก็ ออก Facebook มั่งอะไรมั่งก็ YouTube ก็ไม่ค่อยมีคนดู เลย ไม่เคยคิดเองว่าเลขจะฝันแม่นอย่างนี้ งวดที่แล้วก็ฝันว่า จับปลาก็ซื้อเจ็ดแปดแปดเจ็ด แล้วก็ฝันว่าไปบ้านสามครั้งก็บ้านเลขที่สามสิบแปดก็ใส่สามเจ็ดแปด เจ็ดแปดสาม ไปก็ ลอตเตอรี่ออกสามเจ็ดแปด ถ้าซื้อกลับก็ถูก ฝันว่าจับปลา มือข้างเดียวได้ปลาสองตัวก็ออกหนึ่งหนึ่งก็ ทางไล่เป็น ภาษาเขมรภาษาสุรินทร์ก็ออกหนึ่งหนึ่งก็ถูก นี่คือเลขที่ ฝันเองถูกมาแล้วสี่ร้อยกว่าครั้งตั้งแต่อายุยี่สิบปี อยากจะออกเลขทาง YouTube ให้หรือ Facebook กัญญารัตน์สมุทร ให้คนได้มีโชคมีลาภแล้วแต่ใครเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ ไปที่ไหนอยากบอกประจำ เมื่อวันที่ไปสมัครร้องเพลงไมค์ทองคำที่ อำเภอไผ่สาลีก็บอกเขาว่าเก้าห้าศูนย์มันก็ออกห้าศูนย์ออมสิน ไปที่ราชบุรี บอกเลข ห้าแปดก็ออกออมสินห้าแปด ก็ เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ถูกมาแล้วสี่ร้อยกว่าครั้ง ซื้อเองฝันเอง ฝันอยากบอกให้มีคนมีโชคมีลาภ ก็มาใช้เลขทำเลขสูตรอะไรเป็นเลขฝันจริงๆ บางทีก็ฝัน พอเสร็จก็ฝันคงสามคืนนั้นก็พยายามไม่อยากบอกใครกลัวจะเลิกกลัวจะไม่แม่นกลัวจะไม่แม่นเลยไม่อยากจะบอกใครเยอะ นี่ก็อยากจะบอกว่า หกเจ็ดงวดนี่คือ เข้า ตรงกับแต้มเดียวงวดที่ออกห้าสามศูนย์ก็ ฝันเห็นบ้านเลขที่ตัวเองสามสิบแปดทับหนึ่งเพราะว่าหนึ่งสามมันออกยากเลย ซื้อ ห้าสามศูนย์ลอตเตอรี่ห้าใบไม่มี เลยไปซื้อลอตเตอรี่ได้สามสองศูนย์ก็ซื้อสองศูนย์ก็ออกสามศูนย์ล่าง แล้วก็งวด ออกห้าสามศูนย์ บนก็ ไม่ได้ซื้อซื้อแต่ล่างอย่างเดียว เลยอยากจะออก YouTube ว่าเลขที่ท่านอาจารย์แกบอกว่า ถ้าอยากได้เลขก็ให้อธิษฐานจิตขอก็ อยากให้คนมีโชคมีลาภ กันเลยอยากออกทาง Facebook YouTube ให้ ดูกันว่าจริงหรือไม่จริงเพราะเคยลงไปแล้วมีคนดูเป็นพันๆคน วันนี้ฝันแล้วแต่ ให้ซื้อเลขอายุของผม หกสิบสองปี เกิดพ.ศ. ศูนย์สี่ ย่างเข้าหกสาม คือเมื่อคืนฝันเห็นเพื่อนเก่าๆก็เพื่อนเก่ากับอายุเดียวกัน ให้เล่น ศูนย์สี่ หกสาม หกสองวันนี้ ตาม เฟซบุ๊ก กัญญารัศมุตร